สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพูดถึงโปรแกรมนะครับSmartPLS 4 นะครับ ผมเคยทำคลิปนะครับ SmartPLS มาแล้วนะครับ แต่ว่าที่ทำนั้นมันเป็นเวอร์ชัน3 นะครับ ก็คือสมัยก่อนนู้นนะครับ หลายปีแล้วนะครับ หลายปีแล้ว คลิปปัจจุบันก็ยังคงอยู่ครับเป็นคลิป SmartPLS 3 นะครับ ทีนี้นะครับ SmartPLS 4 นั้นก็เป็น เวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันใหม่นั้นแตกต่างจากเวอร์ชัน3ไหมนะครับ ต้องยอมรับว่าแตกต่างกันเยอะมากนะครับ แตกต่างกันเยอะมาก แต่เดิมนะครับ SmartPLS 3 นะครับก็คือวิเคราะห์นะครับ VBSEM นะครับ หรือ PLSEM นะครับ สามารถวิเคราะห์ VBSEM ได้ PLSEM ได้นะครับอันนี้ก็คือ เป็นจุดเด่นของ SmartPLS 3 นะครับ ทีนี้นะครับแล้วเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยนะครับมันกลับเรียกว่าเป็นก้าวใหญ่ๆเลยนะครับของโปรแกรมสำเร็จรูปนะเพราะว่า ในการวิเคราะห์ SEM นะครับมันจะมีอยู่หลายค่ายนะมีอยู่หลายค่ายนะครับ คำว่ามีอยู่หลายค่ายก็คือ หลาย วิธีการนะครับ วิธีการที่ยอมรับกันโดยทั่วไปเนี่ยก็คือ CBSEM นะครับเรียกว่า Covariance Based SEM นะครับ ซึ่ง Covariance Based SEM นั้นนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับโปรแกรม LISREL นะฮะที่เป็นหัวหอกนะครับจากนั้นก็มี MPulse มี EQS มี AMOS นะครับ ในยุคแรกๆของ CBSEM นั้นก็จะมี 4 โปรแกรมหลักๆนะครับก็จะมี LISREL MPulse EQS AMOS นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ย EQS ก็ลดบทบาทลงแล้วก็ โอนย้ายไปใช้ในโปรแกรม R นะครับดังนั้น EQS ก็จะไม่มีการพัฒนาต่อยอดนะครับ ยังคงเหลืออยู่ในปัจจุบันนะที่เป็นรุ่นเก่า โปรแกรมที่ยุคบุกเบิกก็จะมีอะไรครับ LISREL มี MPulse มี AMOS นะครับ ทีนี้นะครับอันนี้คือค่าย CBSEM หรือ Covariance Based SEM ซึ่งถือว่าเป็น traditional SEM นะครับก็คือ SEM เริ่มต้นนะครับ SEM ดั้งเดิม ทีนี้นะครับนอกจาก CBSEM แล้วบางครั้งเนี่ยนะ CBSEM มันมีเงื่อนไขนะครับในการใช้หรือ assumption หรือข้อตกลงนะครับทีนี้ในข้อตกลงของเขานั้นนะครับบางตัวนั้นมันไม่สามารถที่จะวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลของเรานะครับไม่ผ่าน ข้อตกลงเบื้องต้นของ CBSEM นะครับทางเลือกนะครับทางเลือกก็คือการเลือกมาใช้ VBSEM นะครับคือ Variant Based SEM หรือ PLSM นะครับอีกชื่อหนึ่งก็คือ PLSM นะครับ ทีนี้VBSEM ก็คือ Variant Based SEM นะครับก็คือใช้ Variant นะครับVariant Based นะครับส่วน CB ก็คือ Covariant Based นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดวิเคราะห์ CBSEM ไม่ได้ก็ต้องไปใช้ SEM ทางเลือกก็คือ VBSEM นะครับ VBSEM ก็ ถ้าพูดถึง VBSEM ก็จะนึกถึง SmartPLS นะครับหรือโปรแกรมที่มีคำว่า PLS นะครับ รวมถึงโปรแกรมบางโปรแกรมที่ไม่มีคำว่า PLS ก็อย่างเช่น Adenco นะครับ Adenco ก็ เป็นในกลุ่มของ PLS นะครับซึ่ง แต่ว่าที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับก็คือ SmartPLS นะครับ2กับ3นะครับ3กับ2ทีนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็น SmartPLS 4 นะครับ ความต่างก็คือว่านะครับ จากเดิมที่มันวิเคราะห์ได้เฉพาะ PLS-SEM ใช่ไหมครับหรือ VBSEM นะครับ step นี้นะครับ step นี้นะครับ สามารถวิเคราะห์ CBSEM ได้นะครับสามารถวิเคราะห์ CBSEM ได้คราวนี้กระทบกับ โปรแกรมวิเคราะห์ สำเร็จรูปหลายๆตัวเลยนะครับกระทบทั้ง LISREL นะฮะ Amos Mplus นะครับนะ ทีนี้ทำไมถึงกระทบเพราะว่า SmartPLS นั้นนะครับเป็นโปรแกรมที่ให้ ตัวเขาเรียกว่านะครับ Convergent Validity กับ Discriminant Validity นะครับมาด้วยนะแต่โปรแกรมอื่นนะฮะมันต้องคำนวณเองนะครับอย่าง Amos นั้นนะต้องติดตั้ง plugin ของคุณเจมส์คาซินเข้าไป ก็สามารถที่จะ คำนวณออกมาให้ได้นะครับแต่โปรแกรมอื่นนั้นนะครับ ยังไม่ได้ add เข้าไปในโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับแม้แต่ Amos ก็ยังไม่ได้ add นะเพียงแต่ว่า มีนักพัฒนานะครับบางท่านนะครับก็คือคุณเจมส์คาซินก็พัฒนาตัว plugin เข้าไปทำให้เราสามารถวิเคราะห์ ตัวอะไรครับ เขาเรียกว่า convergent validity กับ discriminant validity ได้นะครับก็คล้ายๆกับ SmartPLS แต่ SmartPLS เขาให้มาเลยนะเขาให้มาเลยนะครับดังนั้นความเด่นของ SmartPLS ก็คือว่า ให้ตัวที่จำเป็นจะต้องรายงานในการนำเสนอนะครับในส่วนนี้นะครับ ทีนี้ ข้อจำกัดของ SmartPLS 3 ก็คือว่าวิเคราะห์ได้เฉพาะ VBSEM ครับ คราวนี้มาใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชัน4 แล้วก็เพิ่ม CBSEM เข้าไปนะครับ CBSEM นั้นเพิ่งจะ add เข้ามาได้ไม่นานนะครับ เพราะตอนแรกที่ผมได้ยินว่า SmartPLS 4 สามารถวิเคราะห์ CBSEM ได้ผมก็ตกใจเลยนะ ผมตกใจเลยเพราะว่า เอาละอะไรมันจะครบเครื่องขนาดนั้นนะครับ <laughs> อะไรจะครบเครื่องขนาดนั้นนะครับ คือวิเคราะห์ VBSEM ได้ก็นะครับโอเคแล้วนะ ในกลุ่มของVBSEM หรือ PLSM เนี่ย SmartPLS นะครับก็ popular มากแล้วนะครับ ก็คือได้รับความนิยมมากในกลุ่มที่ใช้ PLSM หรือ VBSEM นะครับ คราวนี้มาวิเคราะห์ CBSEM ได้นะ CBSEM ก็คือ Covariance Based SEM ก็คือสามารถที่จะวิเคราะห์นะครับ แนวทางของ SEM นะที่เป็น CBSEM นะครับเขาเรียกว่าเป็น Traditional SEM คล้ายๆกับ LISREL นะครับ AMOS Mplus ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ มันยังสามารถวิเคราะห์ GSCE GSCA ได้นะครับGSCA ก็คืออะไรครับ GSCA ก็คือนะครับเป็น component base นะครับ SEM นะ เรียกว่าเป็น component base SEM นะจะต่างจาก CBSEM ที่กล่าวมานะครับ component base SEM นะมันถ้าย่อเป็น CB เหมือนกันมันจะซ้ำกับ CBSEM ใช่ไหมนะครับCBSEM นั้นก็คือ covariance based SEM นะครับ ถูกจองชื่อไปแล้วนะครับ <laughs> ทีนี้ VBSEM ก็คือ variance based SEM นะครับ ก็หรือ PLSM นะอีกตัวหนึ่งก็คือ GSCA นะครับ GSCA นี้นะครับย่อมาจากนะครับ Generalized Structure Component Analysis นะครับ Generalized Structure Component Analysis นะครับ G ก็มาจาก Generalized S ก็มาจาก Structure นะครับ C มาจาก Component A ก็มาจาก Analyze นะครับ ทีนี้ก็ประกอบเป็น GSCE นะครับแต่ว่านะครับกระบวนการแนวทางในการวิเคราะห์นั้นใช้ component based approach นะครับ ของ SEM นะครับเป็น SEM เหมือนกันแต่ใช้ component based นะครับ CBSEM นะครับก็คือ covariance based นะครับ ส่วน GSCA นั้นก็คือ component base นะครับกับ covariance base นะตัวแรกก็คือ covariance base ตัวที่ 2 คือ variance base ตัวที่ 3 ก็คือ component นะครับ component base นะดังนั้นก็ถือว่า SmartPLS นั้นวิเคราะห์ได้นะครับ ครอบคลุมนะครอบคลุมมากกว่าหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ ถ้าเราใช้ LISREL AMOS Mplus มันก็คือ CBSEM ครับ ไม่มี VBSEM เห็นไหมแถมยังไม่มีนะครับ component based SEM ด้วยนะ <laughs> ดังนั้นนะครับ GSCA นั้นนะครับกับ VBC CBSEM นั้นก็ทำให้นะโปรแกรม SmartPLS นั้น น่าจะได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับ ก็คือสามารถวิเคราะห์ได้นะครับ ครอบคลุมมากกว่าโปรแกรมอื่นนะครับ ทีนี้ เรามาดูกันนะครับ SmartPLS 4 นั้นสามารถที่จะนะครับ ท่านสามารถที่จะนะไปดาวน์โหลดได้นะครับ ก็ไปใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า SmartPLS 4 นะครับ search หาก็จะเจอนะครับคำว่า smartpls.com นะครับ ท่านก็ไปดาวน์โหลดมานะ เขาก็จะมี3 option ให้เลือกนะครับ1นะครับแบบนักเรียน แบบนักเรียนก็ยังใช้ข้อจำกัดเดิมก็คือว่า ให้ sample ไม่เกิน 100 นะครับsample ไม่เกิน 100 ก็สามารถวิเคราะห์ได้ใช้ได้ตลอดไปนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับการเรียนนะครับ เพราะว่า ไม่เหมาะที่จะเอามาทำวิจัย เพราะ sample แค่100เดียวมันไม่ได้นะครับมันน้อยไปนะแต่ว่าใช้ได้ตลอดไป วิธีการที่ 2 ก็คือเสียตังค์นะครับ เสียตังค์นะเสียตังค์นั้นนะครับมีหลายแบบนะครับ ก็รายปีนะครับ หรือจะเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ รายเดือนก็จะถูกหน่อยนะครับ บางคนนะที่ผมรู้จักนะครับ เขาก็จะทำการซื้อเป็นรายเดือนนะครับยกตัวอย่างเช่นนะเขามีโครงการวิจัยโครงการหนึ่งนะครับ12 เดือนนะครับใช่ไหมครับแต่ว่าวิเคราะห์จริงๆนั้นเขาอาจจะวิเคราะห์แค่เดือนเดียวนะหมายความว่ากระบวนการนะครับกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูลออกแบบสองเครื่องมือรวบdata entry เสร็จแล้วพอเริ่มจะวิเคราะห์นะครับอาจจะกินเวลาประมาณ 1 เดือนหรือ 2 เดือนนะครับก็คือ 30 วันถึง 60 วัน ประมาณนี้นะครับวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเดียวนะครับไม่รวม data entry พอถึงขั้นตอนนั้นเราอาจจะใช้แบบทดลองใช้ก็ได้30 วันนะครับ30 วันเนี่ยก็คือวันละ 6 ชั่วโมง 30ก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าวิเคราะห์เฉพาะอย่างเดียวเนี่ย ก็น่าจะ สามารถที่จะทำโครงการวิจัยได้สักโครงการหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือเก็บเงินนะครับ เก็บเงินนะครับถ้าเก็บเงินท่านก็อาจจะจ่ายแบบรายปีรายเดือนก็ได้นะครับ รายเดือนก็อาจจะถูกหน่อยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็น่าจะประมาณสักเกือบเกือบพันนะพันต้นๆนะต่อเดือนนะครับพันต้นๆต่อเดือน หมายความว่า เราวิเคราะห์จริง ๆ แล้วเราก็วิเคราะห์แค่ประมาณเดือนเดียว หลังจากเสร็จโครงการวิเคราะห์เสร็จใช่ไหมเขียนรายงานก็ไม่จำเป็นต้องใช้ license ของเขาแล้ว แล้วก็อาจจะ ใช้บริการแบบรายเดือนแบบเดือน 1 เดือนนะครับเรียกว่าไม่ได้รายเดือนแบบ 1 เดือนนะครับ มันก็จะมีแบบ 1 ปี 1 เดือนนะครับให้ท่านได้เลือกนะครับ ดังนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจ ทีนี้มาดูนะครับถ้าเกิดเรานะครับจะดูว่านะครับ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ โปรแกรมก็มีขนาดประมาณ100นะครับ100กว่าเมกนะครับ100กว่าเมกะไบต์นะครับ โปรแกรมก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับก็จะเป็น SmartPLS 4 นะครับหน้าต่างเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ หน้าต่างก็จะมีนะครับตัว New Project นะครับถ้าตัวข้างบนจะสังเกตนะครับมี New Project นะครับ New Project ก็คือเริ่มวิเคราะห์ใหม่นะครับ PLS-SEM ก็คือวิเคราะห์ PLS-SEM แบบตามปกตินะครับก็คือเขาเป็น ของเขาเป็น PLS-SEM ก็คือการวิเคราะห์ SmartPLS เดิมนะครับแบบดั้งเดิมนะครับ หรือจะเรียกว่า VBSEM ก็ได้นะครับVBSEM ถัดมาก็คือ CBSEM อันนี้ก็คือแบบ traditional SEM นะครับก็คือพวกวิเคราะห์คล้ายๆกับLISREL AMOS Mplus นะครับ ส่วน GSA GSCA GSCA จำได้ไหมนะครับเมื่อกี้ที่เราพูดไป G ก็มาจาก generalize นะ S มาจาก structure C มาจาก component นะครับ A มาจาก analysis รวมกันก็เป็น generalize structure component analysis นะครับถัดมาเป็น process วิเคราะห์ process ได้ด้วยนะ สมัยก่อนเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องไปวิเคราะห์ process ในไหนครับ ในโปรแกรม SPSS นะครับหรือไม่ก็โปรแกรม R นะครับ ก็คือนะครับถ้าจะวิเคราะห์ process ก็นะครับรู้สึกผู้พัฒนานะครับ เขาจะทำไว้อยู่2ที่นะครับก็คือสามารถวิเคราะห์ผ่านอะไรครับ ผ่านโปรแกรม SPSS ก็ได้หรือจะโปรแกรม R ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ process นะครับก็ไปวิเคราะห์นะครับ process นั้นจะวิเคราะห์ลักษณะคล้ายๆอิทธิพลเส้นทางนะครับหรือ path analysis process นั้นเอียงไปทาง path analysis มากกว่านะเพราะว่า มันไม่ใช่การวิเคราะห์ latent นะครับไม่ใช่วิเคราะห์ latent แต่เน้นที่นะครับอิทธิพลเส้นทางหรือ path analysis เป็นหลัก ถัดมาก็มี regression อันนี้ก็คือวิเคราะห์ regression ธรรมดานะครับ กับ process ก็คือ path analysis นะครับ ดังนั้นนะครับเวอร์ชันใหม่นั้นนะครับ วิเคราะห์ได้ นะครับ หลายมิติมากนะครับเฉพาะใน SEM ก็มี 3 approach นะครับapproach ที่ 1 ก็คืออะไรครับของเดิมของเขานะ ก็คือ PLS SEM หรือ VB SEM นะครับapproach ที่ 2 ก็คือ CB SEM นะครับapproach ที่ 3 ก็คือ component นะครับ component based SEM นะครับหรือ GSCA นะครับถัดมานั้นก็สามารถวิเคราะห์ตัว process ได้นะ process ก็คล้ายๆกับการวิเคราะห์ Path analysis นะครับที่มี observed variable เป็นตัวแปรนะครับ regression ก็คือการวิเคราะห์ regression ธรรมดานะครับ ทีนี้ มาดูนะครับหน้าต่างของตัว PLS-SEM บ้างนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับนะครับ ก็คืออันนี้คือหน้าต่างปกติของ SmartPLS นะครับ ถ้าเราไปดูเวอร์ชัน3 ก็ยังคงเป็นแบบนี้นะครับ เวอร์ชัน3 ก็เป็นหน้าต่างแบบนี้นะ ตัวสีฟ้ากับ indicator เป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ ตัว SmartPLS นะครับที่เป็น PLS-SEM นะครับ หรือ VBSEM นะครับเขาก็จะมีการ convert ให้ได้ด้วยนะ แสดงว่าถ้าเกิด convert ปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้การเปลี่ยนกระบวนการวิเคราะห์จาก approach เดิมนะครับ ให้เป็นวิธีการอื่นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็น CBSEM ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเขียนไดแกรมใหม่นะครับ ถัดมานะครับมาดูที่ CBSEM บ้าง นะหน้าต่าง CBSEM ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อาจจะแปลกจากโปรแกรมอื่นหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าตัว error term นั้นนะครับ มันใช้อะไรนะ ไม่ใช้หัวลูกศร <laughs> ไม่ใช้หัวลูกศรนะแต่ว่าจะไปว่าก็ไม่ได้นะ บางโปรแกรมก็แค่ขีดเส้นเฉยๆนะครับ error term หรือ disturb หรือ residual นะครับบางโปรแกรมก็จะใช้ขีดเส้นเฉยๆนะครับ แล้วก็รู้ว่ามันเป็น error term หรือ residual หรือ disturb นะครับอันนี้ก็คือ ลักษณะของ CBSEM ในโปรแกรม SmartPLS นะครับ ทีนี้มาดูนะครับส่วนที่เป็น process บ้างนะครับส่วนที่เป็น process นะครับ ถ้าวิเคราะห์แบบ process ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ว่านะครับเขาใช้สี่เหลี่ยมนะเพื่อที่จะสื่อว่ามันเป็นนะครับเป็น observe นะไม่ใช่ latent นะครับนะเป็น observe นะไม่ใช่ latent เพราะว่าใน process มัน ไม่สามารถวิเคราะห์ latent ได้นะครับ วิเคราะห์ latent ไม่ได้นะดังนั้นมันจะวิเคราะห์ได้เฉพาะ observable นะครับซึ่งมันอาจจะ ทำเป็นรวมเป็นสกอร์ให้นะครับ รวมเป็นสกอร์ให้ อันนี้ก็คือ ลักษณะของ ตัวนะครับ approach รุ่นใหม่ของนะครับโปรแกรม SmartPLS ซึ่ง ทำให้เราสามารถวิเคราะห์แบบเดิมได้นะครับแบบเดิมยังคงวิธีการวิเคราะห์แบบเดิมได้นะครับ ก็คือ VBSEM หรือ PLSM แล้วก็เพิ่มตัวใหม่มาก็คือสามารถวิเคราะห์ CBSEM ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ทั้ง covariance based SEM กับ component based SEM ถัดมาก็วิเคราะห์ตัว process ได้นะครับ วิเคราะห์ regression ได้นะครับ วิเคราะห์ process ได้ กับ regression ได้เนี่ยยังถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าถ้าเราวิเคราะห์ ใน CBSM ได้นะครับ process ไม่มีความหมายเลยเพราะนะครับมันต่างกันตรงที่ observe กับ latent แค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดตัว CBSM สามารถวิเคราะห์ได้อยู่แล้ว ก็ process นั้นก็จะลดบทบาทลงนะครับ ที่ process ได้รับความนิยมเพราะว่าอะไรครับในการวิเคราะห์ใน CBSM นั้นนะครับ มันติดปัญหาเรื่องการวิเคราะห์อะไรครับเส้นทางนะวิเคราะห์เส้นทางแล้วก็ทดสอบตัวแปรกลางหรือ mediator นะครับทีนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็จบไปสำหรับการแนะนำนะครับ SmartPLS 4 นะครับที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจนะครับท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ